ปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดในบ้านของเรามีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น ด้วยกรุงเทพเป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกด้านของประเทศ ที่แออัดไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ทั้งผู้อยู่อาศัย ผู้เดินทางเข้ามาทำงานประกอบอาชีพ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามา ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้กรุงเทพในวันนี้ได้ถูกใช้เป็นพื้นที่สำหรับการค้า พักเก็บ และลำเลียงผ่านยาเสพติดแทบทุกประเภท ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครมีความมุ่งมั่นที่จะดูแลคนกรุงเทพอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เริ่มตั้งแต่การรณรงค์กระตุ้นเตือนให้ประชาชนรู้เท่าทันโทษและพิษภัยยาเสพติด โดยการจัดทำมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาและสารเสพติด การออกตรวจหอพัก สถานประกอบการและชุมชนในพื้นที่เสี่ยง มีการจัดทีมวิทยากรและรถเคลื่อนที่ศูนย์ศึกษาชีวิต เพื่อให้ความรู้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั้งในโรงเรียนและชุมชน นอกจากนี้ กรุงเทพมหานครยังจัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดในชุมชน เพื่อให้ประชาชนในชุมชนมีความเข้าใจ และเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล ช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด พัฒนาสู่ชุมชนรวมใจ เฝ้าระวังภัยและยาเสพติด ซึ่งมีการดำเนินการไปแล้วจำนวน 30 ชุมชน และเพื่อให้คนกรุงเทพปลอดภัยจากยาเสพติด ได้มีการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์กระจายทั่วพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยกิจกรรมทางเลือกที่หลากหลาย ในศูนย์เยาวชน ศูนย์กีฬา และห้องสมุดประชาชน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสกลับคืนมาเป็นคนดีที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะดูแลและป้องกันภัยให้กับประชาชน หากแต่ก็ไม่อาจจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดไปสู่เด็กและเยาวชนได้อย่างเด็ดขาด และในอนาคตเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อาจนำมาซึ่งปัญหาการไหลทะลักของยาเสพติด ที่จะเข้ามาพร้อมกับแรงงานชาวต่างชาติ เพื่อควบคุมสถานการณ์ยาเสพติด และลดระดับความรุนแรง อันถือเป็นมาตรการเร่งด่วน ภายใต้นโยบายหลักของการเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย ศูนย์อำนวยการกรุงเทพปลอดภัยไร้ยาเสพติด Bangkok Clear จึงได้ถูกตั้งขึ้น โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำหน้าที่เป็นประธาน พร้อมคณะทำงานประกอบด้วย รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และปลัดกรุงเทพมหานครทำหน้าที่เป็นรองประธานศูนย์ ภายใต้การดำเนินงานอย่างบูรณาการของหน่วยงานภายในสังกัดกรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของชุมชนและสังคม เข้าร่วมป้องกันดูแล ตลอดจนสกัดกั้นยาเสพติด ไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อการดำรงชีวิตของประชาชน โดยนำเอาสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพ รวมถึงภัยคุกคามในอนาคต มากำหนดเป็นยุทธศาสตร์ การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้สำเร็จเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยมาตรการในเชิงรุก 3 ด้าน ประกอบด้วย ป้องปรามปัญหายาเสพติด โดยการจัดตั้งอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยและยาเสพติดทำหน้าที่คอยสอดส่อง และเฝ้าระวังภัยยาเสพติด พร้อมเป็นกำลังสำคัญเพื่อทำงานร่วมกับสำนักงานเขต เจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานด้านความมั่นคง แก้ปัญหาผู้เสพหรือผู้ติดอย่างบูรณาการ โดยตั้งเป้าที่จะลดจำนวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติด และมุ่งเน้นการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในสถานประกอบการและชุมชน โดยบูรณาการระบบการบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ให้สอดคล้องสัมพันธ์กันอย่างครบวงจร เพื่อให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด สามารถกลับมาเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัยยาเสพติด โดยเร่งรณรงค์ให้ความรู้เรื่องการป้องกันยาเสพติดให้กับเด็กเยาวชนและประชาชน เกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งนี้กรุงเทพมหานครมีแผนการดำเนินงานในระยะแรก โดยประสานพลังสังคม พลังชุมชน เพื่อร่วมกันรณรงค์กระตุ้นให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดผ่าน 7 โครงการ ได้แก่ โครงการจัดประชุมระหว่างผู้อำนวยการเขต และผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาล โครงการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ประชุมเจ้าของสถานประกอบการ หอพัก บ้านเช่า และออกตรวจ โครงการอบรมอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยและยาเสพติดในชุมชน โครงการลดอัตราผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของคลินิกยาเสพติด ศูนย์บริการสาธารณสุข โครงการชุมชนปลอดภัยไร้ยาเสพติด ประชุมประธาน ผู้นำชุมชน โครงการโรงเรียนปลอดภัยไร้ยาเสพติด ดู 3D ประชุมผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการมหกรรมรวมพลังคนกรุงเทพเอาชนะยาเสพติด โดยทั้งหมดมุ่งหวังให้เกิดการต่อยอดขยายผลสู่การดำเนินงานในระยะเวลาต่อไป ในวันนี้กรุงเทพมหานครมุ่งมั่นและพร้อมทุ่มเทด้วยใจอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างสรรค์เมืองหลวงแห่งนี้ให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัย ด้วยความร่วมมือร่วมใจให้กรุงเทพปลอดภัยไร้ยาเสพติด Bangkok Clear.